พระอาทิตย์ดวงกลมโต ส่องแสงสดใสอยู่ทุกๆวัน สวัสดีจ้ะพระอาทิตย์ ไม่ตื่นแต่เช้าเชียวนะ
แน่สิจ๊ะ ฉันก็จะรีบเข้านอนแต่หัวค่ำทุกๆวันนี่จ๊ะ
เด็กๆรู้ไหม ทำไมพระอาทิตย์ถึงต้องตื่นแต่เช้า ก็พระอาทิตย์ต้องทำหน้าที่ให้แสงสว่างและก่อสร้างอากาศที่สดใสให้ใครๆไงล่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเตือนทุกๆคนอีกว่าเช้าแล้วจ้ะตื่นเถอะ เช้าวันนี้พระอาทิตย์ใจดีทำหน้าที่อยู่บนฟ้าอย่างมีความสุข
สวัสดีจ้ะพระอาทิตย์ คืนนี้มีงานเลี้ยงบนสวรรค์ อย่าลืมไปร่วมงานนะจ๊ะ อืม งานเลี้ยงเหรอ แค่คิดก็สนุกแล้วนะเนี่ย
หลังจากพระอาทิตย์ตกดินโลกก็มืดไปหมดเลย
อ้า เสร็จงานแล้ว ส่องแสงทั้งวันเหนื่อยจังเลย เอ๊ะ วันนี้มีงานเลี้ยงบนสวรรค์นี่ ดีจังเลย ไปสังสรรค์กับพระจันทร์และดวงดาวบ้างดีกว่า
ว่าแล้วพระอาทิตย์ก็แต่งตัวแล้วรีบขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อสังสรรค์กับเพื่อนๆ ในดาวเลี้ยงมีทั้งพระจันทร์ดวงดาวสายลมพระดาวเสาร์ทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนาน พระอาทิตย์เล่นกับเพื่อนๆจนเพลินและลืมว่าตอนนี้ใกล้จะเช้าแล้ว นางฟ้าออกมาเก็บดวงดาวและดวงจันทร์ บายบายจ้ะ พระอาทิตย์ใกล้จะเข้าแล้วนะ ดวงจันทร์บอกก่อนถูกเกินไป เพราะกลับดึกพระอาทิตย์จึงนอนหลับสนิทจนถึงเช้าก็ไม่ยอมตื่น ตอนนี้สายแล้วพื้นดินด้านล่างก็ยังมืดสนิท เอ๊ะ สายแล้วทำไมวันนี้ไม่มีแสงสว่าง สัตว์ทุกตัวสงสัย เหล่าสัตว์ทั้งหลายพากันเดือดร้อนเพราะไม่มีแสงสว่างจากพระอาทิตย์ ถ้าไม่มีพระอาทิตย์ฉันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ ต้นไม้บ่น ลูกๆของฉันกำลังหิวแต่ถ้ามืดขนาดนี้ฉันออกไปหาอาหารไม่ได้หรอก แม่นกบอก ลูกๆของฉันต้องอาบแดดอ่อนๆตอนเช้าทุกวัน แม่วัวบอก โอ้ สายมากแล้ว พระอาทิตย์ตื่นด้วยความตกใจ
แย่จริง เมื่อคืนมัวแต่เล่นเพลินจนดึกเลยต้องตื่นสายแบบนี้ ขอโทษนะจ๊ะทุกคน ต่อไปนี้ฉันจะไม่เล่นเพลินจนดึกและจะตื่นแต่เช้ามาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลย
หลังจากนั้นพระอาทิตย์ก็ไม่เคยตื่นสายอีกเลย เด็กๆเห็นไหมว่าพระอาทิตย์จะส่องแสงแต่เช้าเพื่อปลุกเรา เพื่อให้หนูๆตื่นแต่เช้าและไปโรงเรียนแต่แต่เช้าทุกๆวันเลย